รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
กลางมากเบิ้ลเครื่องโชว์แล้วก็โอ้โหกวนใจคนแถวนั้นมากๆเลยนะคะสุดท้ายเราก็ต้องเอาผิดทางกฎหมายค่ะ
หายมาแล้วหายแล้ว แม่มีอะไรสรุป ไม่รู้มันมีปัญหากันสี มีปัญหาใครตี แล้วแล้วมันเกี่ยวอะไร เกี่ยวตีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังให้พื้นที่มาดูครับ ทะเบียนไม่ใส่เลยใช่ไหม หนูก็งงอะไรของพวกมันอ่ะ อู้ข้างบนนี่หรือเปล่าวะ
แถวมาบตาพุธนะคะเบิ้ลเครื่องเบิร์นยางโชว์แบบนี้แล้วควันดำปีเลย
โอ้ย
โอ้โหแล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์คนอัดคลิปนะคะก็บอกว่าเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตนะ เออผู้ก่อเหตุเนี่ยนะมักโชว์กลางอ้างเป็นหลานอัยการมีนักการเมืองคนดังเป็นลูกพี่ก็เลยไม่กลัวกฎหมายค่ะ วิจารณ์กันยับเลย เกิดขึ้นช่วงหกโมงเย็นของสองเมษายนนะคะ ทีนี้นายสมหวังผ่องสุพรรณอายุหกสิบสามบอกว่าตัวเขาเองไปตักเตือนกระบะทั้งสองคันเลยค่ะบอกให้ย้ายออกจากถนนมันขวาง ชาวบ้านเขาผ่านไปมาไม่ได้เพราะเป็นเวลาหลังเลิกงานด้วยอะค่ะคนพลุกพล่านเดือดร้อนกันไปหมดแต่คนขับไม่ฟังนะคะแถมโมโหขวางหนักเลยทีนี้ นะคะเขาบอกว่าที่เขาขวางเพราะมีรถยนต์อะขับตัดหน้าเขาก็เลยต้องจอดเจรจากับแก๊งวัยรุ่น สุดท้ายแล้วกว่าจะย้ายรถออกก็หนุนค่ำแล้วอะค่ะ แล้วปรากฏว่ามีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาเบิ้ลเครื่องอีกนะ เหมือนไม่จบอะค่ะจงใจมาก่อกวนข่มขู่นู่นนี่นั่นเราไม่รู้ว่าแก๊งมอเตอร์ไซค์เป็นแก๊งไหนแล้วนะเออเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำค่ะลองฟังชาวบ้านในพื้นที่ดูนะคะ
เออ
เราไปบอกความดีเพราะให้คนประชาชนสัญจรได้แต่กลับมากลับมาจะมาลบโลนกับเราอีก
เออ เออ
เอามอเตอร์ไซค์มาเวียนสองรอบเนี่ยมาเบิ้ลป้อนป้อนป้อนด่าเสียงดังลั่นหมดเนี่ยเราเนี่ยเขาได้ยินกันหมดเนี่ย
เขาด่าอะไรฮะ
ชาวบ้านก็ต้องด่าดิ
อ๋อชาวบ้านด่าหมด
อ่ะมาสองรอบนะ
มันก็เบิ้ล เบิ้ลโชว์บารมีอีก
อ่ะ
กลุ่มพวกนี้ก็มีอ้างตัวเป็นหลานอัยการด้วยเหรอ
ใช่ มันไม่สมควรแล้ว คุณทำแบบนี้ไม่ถูกต้องแล้ว
เขาบอกว่าก็คือผู้ผู้ก่อเหตุเป็นพวกเก็บเงินแผงตลาด
แล้วก็ ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วมีการอ้างว่าเป็นหลานอัยการด้วย
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าอ้างคนใหญ่คนโตลองไปถามอดีตประธานชุมชนบ้านบนหน่อยค่ะชื่อว่าคุณภาวินีบัวนาคอายุห้าสิบเจ็ดแกทำงานอยู่เขตเทศบาลเมืองมาบตาพุธนะคะแกบอกว่าเอาอย่างนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่วัยรุ่นอ้างถึงอ่ะฉันรู้จักนะก็เลยอ่ะ ไปบอกไปเตือนวัยรุ่นที่เขาอ้างถึงกันไปด้วยนะหยุดพฤติกรรมแบบนี้หน่อยฝากผู้หลักผู้ใหญ่กลุ่มนั้นนะคะตักเตือนลูกหลานด้วยหรือว่าแก๊งวัยรุ่นนี้ด้วยล่าสุดตำรวจมาบตาพุธนะคะทราบแล้วก็เลยสั่งการชุดสืบเนี่ยลงหาข่าวตามตัวแก๊งกระบะทั้งสองคันมาจัดการนะคะทราบว่าเป็นเด็กเก็บค่าเช่าแผงตามตลาดด้วยนะคะ
อืม อืม
น่าจะตามตัวไม่ยากค่ะ
เออ
ครับ
แจ้งพิกัดกันแบบนี้แล้วนะคะรอดูความคืบหน้าแล้วกันค่ะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม